สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องจ้าผู้ใดหมานอ่าผู้ใดหมานตำเล่าเลขธูปยายไพแน่พี่น้องจ้าเมื่อวานที่ยายไพบอกเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะพี่น้องผู้ใดหมานคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแน่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายไพก็สิจุดอีกเป็นขอตำไทยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขอตำไทยเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดหมานก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันแน่เด้อจ้าพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้าอาจารย์บอบ่อแก้วเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องอาจารย์บอบ่อแก้วเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นหกรูดหกเน้นๆคือหกศูนย์เลยมาเว้าถูกใจยายไพคักแท้พี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือหกศูนย์ว่าซั่นพี่น้องจ้าจัดไปหกสาม หกหกและสองหก สามตัวสองหกศูนย์สำหรับแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วว่าซั่นกะเลขออกหกศูนย์พี่น้องจ้าจังมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอาว่าแล้วจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สิจัดหกศูนย์พี่น้องค่ะหกศูนย์ เก้าศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้สูตรใหม่แนวทางของละอ่อนเหนือเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าแนวทางสามตัวบนเน้นๆและสองตัวบนเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสามตัวบนสูตรนี้เฮ็ดมาใหม่เพิ่นบอกว่าหนึ่งหกศูนย์ หกห้าห้า ห้า อ่า เจ็ดห้าศูนย์ สี่แปดสามเนาะจ้ะสองตัวเน้นคือหกศูนย์ แปดสาม ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกและห้าห้าตัวกันคือแปดศูนย์กับแปดห้าสำหรับแนวทางละอ่อนเหนือเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ้ายแพ้เขาหรือว่าเจ้าลำเอียงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่านี้เลขดังสี่เก้าเก้าสี่แคนแคนจวดจาดฟาดบึมเออว่ะพ่อนพ่อนเออวันฝันว่ามีคนบอกเลขเก้าสี่ข่อยติว่ะ
บอกหลายตัวแท้
ต่อไปแล้วบ่ทันได้บอกเด้นี่
บ่
เออบ่ทันได้ได้เลขเที่ยเด้บ่ทันได้ฝันเที่ยได้เลขงวดนี้มาเบิ่งค่ะงวดอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดนายเมื่อวานเพิ่นว่าให้ยายไพคือบ่เอาตำลาวแอดนายมาให้แน่ว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้อ่าแอดนายเราให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าบนหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสอง หนึ่งสามศู นย์ หนึ่งสามสอง และสองศูนย์ศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าข้างล่างศูนย์เก้า สองเก้าและสามเก้าหลุดยาวไปเลยศูนย์ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดไนแอดไนเลขหลุดเรามาเข่าเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสายฟ้าเนาะค่ะแอดสายฟ้าบอกว่างวดนี้ฟาดแปดไปเลยว่าซั่นแปดห้า แปดสอง ตัวร่องแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่และแปดหก ห้าแปดสอง สี่แปดสอง หนึ่งแปดห้าและหนึ่งแปดสี่ สำหรับแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นรสิงห์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเมื่องวดนี้เน้นสี่รูดว่าซั่นพี่น้องจ้า สามสี่เจ็ด ศูนย์สองสี่ สี่อ่า สี่สอง สี่เจ็ดและสี่แปดสำหรับแนวทางของอาจารย์นรสิงห์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนว่าซั่น สามตัวบนเอามาจับเอาเองเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้างวดที่แล้วเขาอ่าสี่ห้าสาม เพิ่นบ่ได้จับให้ได้พี่น้องเพิ่นเอามาให้หลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยของเพิ่นซื่อๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าหลักร้อยอยู่ที่สองอ่าสองสามสี่ หลักสิบอยู่ที่แปดสามห้าหลักหน่วยอยู่ที่สามสี่เก้าพี่น้องเลขชนกันหลักร้อยสิบหน่วยบนอยู่ที่สาม สามเนาะพี่น้องเนาะ ชนกันอยู่ที่สามอันนี้คือแนวทางสามตัวบนแอดอาร์ตประสันพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเลขดับสำหรับแนวทางดับสองตัวล่างของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องจ้างวดที่แล้วดับเอาอยู่เด้อออกหนึ่งหนึ่งว่าสั้น เอาพี่น้องเบิ่งค่ะสิบหกสิงหาเลขดับมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ วิบ่ติดดับหกศูนย์เด้อพี่น้อง หกศูนย์ข่อยบ่ติดดับเด้อพี่น้องห้าศูนย์ติดอยู่แต่หกศูนย์บ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนบ่ปักหลักแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะ เด่นบนไม่ปักหลักหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าเนาะสำหรับแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์มาแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าแนวทางสองตัวหลักเอ่อเด่นสิบล่างยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนมาก่อนเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดออมเนาะค่ะแอดออมแล้วบอกว่าเก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า สองตัวอยู่ที่ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าและแปดสาม เน้นเก้าศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์เก้าจากแนวทางของ แอดออมเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจคุณหญิงงามใจเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่แปดเม็ดเดียวพี่น้องจ้าเก้าแปด สามเก้าแปดและเก้าแปดผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดออมเออแอดออมนะคุณหญิงงามใจมึงหันแอดออมผ่านไปยังสิมาแอดออมอีกอยู่ที่ยายไผ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับอาจารย์อัศนัยอาจารย์อัศนัยบอกว่าดับล่างแปดว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นตัดชุดเน้นมาและเด้อเน้นบนตรงๆว่าสั้นพี่น้องคะสำหรับแนวทางอยากเห็นก้นถือเลขเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าห้า หกห้า เจ็ดห้า ห้าหก หกหก และเจ็ดหก สำหรับแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าใครรอว่าสั่น อ่ะเพิ่นบอกว่าไปกลับเด้อว่าสั่นเพิ่นให้มาสามตัวบนเนาะพี่น้อง เจ็ดสี่สอง ศูนย์แปดห้า สองหกแปด สองตัวบนอยู่ที่สี่สอง แปดห้า และหกแปดข้างล่าง หกหนึ่ง สองเจ็ด สี่เจ็ดว่าสั่นเน้นเจ็ดสี่สองเด้อว่าสั่น อ่าแล้วก็สองตัวกับสี่สองและสองเจ็ดว่าสั่นเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทาง ข้างบนน่าสิสี่สองข้างล่างน่าจะเป็นสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้บ่รู้จักซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุมาอี้เนาะสุมาอี้บนเพิ่นบอกว่า ล่างตัวนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์ล่องสามเนาะจ้ะเน้นๆคือศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์สี่ ตัวรองแคปหน้าจอจากแนวทางของสุมาอี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงของแท้พี่น้องบาทที่นี่เด่นสามล่องสอง สามสอง สามสี่และสามเก้าเอาเน้นไปเลยพี่น้องสำหรับแนวทางสุมาอี้บนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบลางสองสูตรเทียบ เน้นว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอปเปิลพารวยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าลาง เด่นลางงวดที่แล้วเด่นเก้ากับหนึ่งมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ชนอยู่ที่สองว่าสั่นสองลางว่าสั่นพี่น้องเอาเลขดับใจไพ่เอาบ่อยู่แท้ๆงวดนี้พี่น้องทุกอ่าหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นให้เด่นสองมาลางหลายเนาะพี่น้องเนาะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาเลขดับยายไพ่มาใส่ใจเด้อพี่น้องคะเพราะว่างวดนี้สองมาแรงซะเหลือเกินข้างล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนแอดสั่งคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มเลยพี่น้องเพิ่นบอกว่ามักส่วนตัวอยู่ที่เก้าเจ็ดเก้า เก้าสองเก้า เก้าหกเก้าเนาะจ้ะเอ้ย เออเก้าหกสามเนาะจ้ะสองตัวเด่นอยู่ที่เจ็ดเก้าสองเก้าหกสามและหกแปด กันไว้บนล่างสองตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาสามคู่เนาะพี่น้องเนาะ ทุกครั้งงวดที่แล้วให้มาสองคู่งวดนี้ให้มาสามคู่เนาะจ้ะ เพิ่นอาจจะ อ่า เอาจั่วจานน้ำเพิ่นไปค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางสั่งคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องสามตัวบนสั่งคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะมาเบิงสองตัวล่างสองตัวล่างเน้นตัวเดียวแคนๆพี่น้องถ้าหกมาล่างฟันไปเลยสามหกหกสามเม็ดเดียวแคนๆพี่น้องสำหรับแนวทางสั่งคนขี่ตั๋วฟันสองตัวล่างหกสามสามหกเม็ดเดียวแคนๆพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปแล้วจะเอามาปิดท้ายด้วยเพิ่นบอกว่าเน้นสิบหน่วยบนล่าง สามหกเก้าสองเนาะจ้ะ อันนี้สองตัวนี้มาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะมันมีสองสาม สองหก สองเก้า สามหก สามเก้าและหกเก้าสำหรับแนวทางสร้างคนกี่ตัวมาสามใบสรุปให้เรียบร้อยพี่น้องคะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า